ขอขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องวันนี้ผมเองบ่าวสิงคานครับมาเบิ่งไฟอยู่ บ้านหนองสิมน้อยครับพี่น้อง ตำบลห้วยทันอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม เป็นเป็นบั้งไฟทอสองนะครับพี่น้องกำลังเสียขึ้นฐานนะครับพี่น้อง บั้งไฟทอสอง เป็นทีมงานน้องปันปัน น้องปันปันครับ ทีมงาน กำลังเอาขึ้นฐานครับเป็นบั้งไฟทอสองครับพี่น้อง เป็นไฟทอสองนะครับพี่น้องเป็นบุญบั้งไฟประเพณีครับพี่น้อง เอาก็มาเบิ่งด้วยกันครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับประกาศ เป็นทีมงานน้องปันปัน บ่ได้อยู่ในคุม บ่ได้อยู่ในคุมเหลือคุมสี่คุมหก ไปจนกว่าจะฮอดวันอาทิตย์ที่สี่นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน เข้าช่วงของสุรินทร์และกะสามมือผ่านไปนะครับรัฐบาลก็จัดตั้งพอทั้งใดจักไผจะได้เป็นนายก อ่ารอนะครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้วครับพี่น้อง รอเบิ่งราคา
ลืมเด้อ
น้องปันปัน เป็นบั้งไฟทอสองครับพี่น้องเอาเบิ่งด้วยกันครับว่าสิผ่านราคาบ่
บังไฟมันสีแหง เดี๋ยวเราหวีดังปืนปานปืนปาน พร้อมพร้อมพร้อม ทุกจุดทุกมอง สาธุเอายาน้ำกรดทุกรอบทุกปุ่ม ขออนุญาตนะครับทุกจุดทุกมองพร้อม ทองแดงยกล่องทองเขียวโบกสะบัดขอทีมงานน้องปันปัน จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้ กินแบบไหนวะ สะบัดหางยัด โอ้ไฟใจดีเว้ย สุดยอดเลย เอาพี่น้องร้อยแปดสิบผ่านแล้วครับพี่น้อง
แม่เบิ่งเลยครับตัวนี้ช่องน้ำเงินครับ ราคาไหน สองร้อยสามสิบครับรอเบิ่งนะครับต่ำๆที่เป็นเท่าไหร่บ่รู้
ห้าสิบมาห้าสิบ เอาพี่น้อง ยี่สิบผ่านแล้วสองร้อยยี่สิบผ่านแล้วครับพี่น้อง
สิบ คะแนนที่ได้ สองร้อยห้าสิบห้า คะแนน
สองร้อยห้าสิบห้า คะแนนครับ สองร้อยห้าสิบห้า